สำหรับเกมที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ทำไปแล้วคลิปแรกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่สอง อัปเดตเกมแนวสไตล์จอมยุทธนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่รวบรวมเกมแนวสไตล์จอมยุทธเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวจอมยุทธอยู่แล้ว แล้วก็มองหาเกมที่เป็นแนวสไตล์นี้อยู่นะก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆเลยว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนกันได้นะครับ หรือว่าใครอยากดูคลิปก่อนหน้านะครับก็สามารถเข้าไปได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้เพิ่มเติมนะครับเนาะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับ ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันบ้าง แล้วก็เป็นแนวสไตล์จอมยุทธสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Hero Adventure นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Hero Adventure เนี่ยจะเป็นเกมแนว Open World ที่ผสมแนว Turn Based อาร์ พี จี เข้าไปด้วยนะครับ ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้ท่องยุทธภพนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่ตายตัวเราเนี่ยสามารถเล่นแบบไหนก็ได้ตามสไตล์ของเราได้เลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆในเรื่องของการทำยานะครับ การเลี้ยงสัตว์ การขุดแร่ หรือว่าเราเนี่ยจะหาของมาขายก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมก็จะมีระบบมีความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี พูดคุยหรือว่าระบบจีบสาวก็มีเหมือนกัน ตัวเกมก็มีอีเวนต์ต่างๆให้เราได้เลือกทำกันเยอะแยะมากมาย ตัวเกมมีระบบกลางวันกลางคืน แล้วก็จะมีระบบการอัปเกรดต่างๆอีกด้วยนะครับเนาะ ส่วนอาวุธภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการโจมตีใกล้แล้วก็โจมตีไกล สามารถเลือกใช้ตามแบบสไตล์ของเรา เราเนี่ยยังสามารถเรียนวิทยายุทธได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ในเรื่องของงานภาพของตัวเกมจะเป็นงานภาพแนวสไตล์ Pixel Art ต้องบอกเลยว่าเอาไปเล่นสนุกเล่นเป็นเบิร์นได้นะสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมต่อมาที่เป็นเกมคล้ายๆเกม Hero Adventure กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า World of Kungfu นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องตะลุยท่องโลกยุทธภพอีกเช่นเคย แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็น Open World จ๋าๆมันจะมีความเป็นกึ่งๆ Open World เข้าไปด้วยที่เราเนี่ยจะต้องศึกษาร่ำเรียนวิชาต่างๆนะเพื่อต่อสู้กับศัตรูตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีหัวข้อให้เราได้เลือกกันระหว่างการเล่นสามารถตกแต่งตัวละครได้สามารถเลือกใช้วิชาได้ตามต้องการเลยทีเดียวนะครับวิชาของเขาเนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะแยะมากมาย ในเรื่องของงานภาพนะครับงานภาพของตัวเกมนะครับจะเป็นแนว Pixel Art นะครับแล้วก็ ภาพเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดี เนื้อเรื่องก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมต่อมาที่อยู่ในเรื่องของสามก๊กกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Three Kingdom นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะนำเหล่าตัวละครในสามก๊กเนี่ยไปต่อสู้กับศัตรูฝั่งตรงข้าม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีปีศาจให้เราได้ต่อสู้กันอีกด้วย ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการเปิดกาชาปองนำเหล่าตัวละครโหดเนี่ยมาอยู่ในทีมของเราได้ด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีเพียงหน้าที่ในการอัปเกรดตัวของสิ่งของเท่านั้นก็พอนะ เพราะว่าตัวเกมการต่อสู้ของตัวเกมนี้จะเล่นเองเขาเนี่ยจะเล่นเองนะครับ เรามีเพียงหน้าที่ในการสวมใส่ของให้เขาก็พอแล้วนะครับ ในเรื่องของงานภาพก็ถือว่าทำออกมาได้ดี มันจะเป็นแนว ทู ดี หน่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนวสไตล์แบบจอมยุทธที่เป็นแนว roguelike อาร์ พี จี แล้วก็เป็นแนว roguelike อาร์ พี จี ที่เป็นแบบ Turn Based Real Time กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Crunchyroll Shogun Showdown นะเป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวของ Crunchyroll เนี่ยเขามาเปิดให้บริการให้กับฝั่งมือถือได้เล่นกันนะครับสำหรับเจ้าตัวธีมของตัวเกมนี้มันจะอยู่ในยุคที่เป็นยุคโชกุนนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยให้เราเนี่ยผจญภัยไปเรื่อยๆ ตัวเกมเนี่ยจะเจอนักสู้มากมายที่เขาเนี่ยจะโจมตีเรา แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีพวกดาบพวกหอกให้เราได้สวมใส่กันด้วยนะครับ ซึ่งการสวมใส่ดาบพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีของเรา เพราะว่าถ้าเราโจมตีฝั่งศัตรูได้ มันก็จะเป็นสกอร์ที่เราเนี่ยสามารถไปอัพดาบไปอัพหอกให้มันแรงขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมันแล้วก็ใช้กลยุทธ์พอสมควรนะครับในเรื่องของงานภาพนะครับงานภาพกราฟิกค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนว pixel art นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมต่อมานะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า I Am Sword นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว I Am Sword เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเหล่าจอมยุทธที่จะออกไปปราบปีศาจซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เอาไว้เล่นชิลๆได้นะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นแนว roguelite เนาะก็คือเราเนี่ยจะเลือกเหล่าจอมยุทธนะไปสู้กับเหล่าปีศาจตัวของเหล่าจอมยุทธเนี่ยในแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย แล้วก็ตัวเกมในแนว roguelite เนาะมันก็จะมีการอัปเกรดระหว่างเลเวลด้วยในแต่ละด่าน ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะเล่นจนกว่าเราจะตายนั่นแหละนะเมื่อเราตายก็จะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ มีการอัปเกรดตัวละครได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันบ้างนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Elysium Odyssey นั่นเองสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เป็นแนวสไตล์จอมยุทธแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีคลาสอะไรที่เยอะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมี map ที่ใหญ่ แล้วก็ตัวเกมมันก็จะมี ภารกิจให้เราได้เลือกทำกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เราเนี่ยสามารถสวมใส่ให้แก่ตัวละครได้ตามที่เราต้องการก็ได้เช่นเดียวกัน ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นสนุกได้นะ แล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ ภาพกราฟิกค่อนข้างสวยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า The Moonlit Oath นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมจอมยุทธที่ตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นหนักในเรื่องของเนื้อเรื่อง แล้วก็งานภาพภายในตัวเกมเนี่ยมันจะผสมแนว ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมมีระบบเสียงพากย์ภาษาไทยให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยมันก็จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับรัชทายาทภายในเรื่องของตัวเกมนี้ เราก็เข้าไปดูกันได้นะครับ งานอาร์ตค่อนข้างสวยมากๆเลย ตัวเกมมีระบบการตกแต่งหน้าตาตัวละครได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบการต่อสู้ แต่ว่าตัวเกมนี้มันจะเป็นแนวการ์ดในการต่อสู้นั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันอยู่นะครับ แต่ว่าตัวเกมนี้เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ภาพค่อนข้างสวยนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Sword and Fairy Far Beyond Town นะครับหรือว่าเกมที่ทำมาจากซีรีส์ของ Sword and Fairy นั่นแหละนะครับเป็นแนวจอมยุทธ Open World จับ monster นะครับมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราหรือว่ามาช่วยในเราในการโจมตีได้นะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวละครให้เราได้เลือกเล่นอยู่ สอง เพศด้วยกันนะครับจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงก็ได้นะครับต้องบอกเลยว่าโดยรวมเกมนี้เนี่ยทำออกมาได้ดี ตัวเกมเป็น Open World นะครับเราเนี่ยสามารถเล่นแบบไหนก็ได้จะเล่นตามอิสระ หรือว่าจะเล่นตามภารกิจก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมนะครับเรานี่ยังสามารถจับ monster ระหว่างทางได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะจับได้หรือไม่ได้ แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถใช้ monster เนี่ยมาช่วยงานของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะตัวเกมนี้เป็นเกมใน store จีนนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นจริงๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้ก็ดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันอยู่นะครับต้องบอกเลยว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เป็นแนวสไตล์จอมยุทธเนี่ยออกมาเยอะพอสมควรเลยสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า The Nin Relic นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว The Nin Relic เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวจอมยุทธงานภาพเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมาย แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวของตัวละครให้เราให้เราได้เลือกเล่นกันเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งหน้าการอัปเกรดตัวละครแล้วก็รวมไปถึงภารกิจต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งตัวเกมจะเป็นการเล่นแบบเน้นทำภารกิจไปเรื่อยๆซะส่วนใหญ่ซะมากกว่า แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ไม่ได้สวยจนเกินไปมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้ดูนะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันอีกเกมนะครับแล้วก็เป็นแนวจอมยุทธอีกเช่นเคยนะฮะตัวเกมนี้เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี พิมพ์นิยมทั่วไปก็คือเล่นตาม quest เล่นตามภารกิจไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมนี้จะมีคลาสให้เราได้เลือกเล่นกันเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรนะครับมีเยอะกว่าเกมอื่นนะเพราะว่าตัวเกมนี้จะเน้นคลาสตัวละครซะส่วนใหญ่นะครับเกมเนี่ยก็ยังสามารถอัปเกรดตัวละครได้ตามที่เราต้องการนะครับอัปเกรดอาวุธขี่สัตว์เลี้ยงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวจอมยุทธที่ออกใหม่นะแล้วก็เป็นเกมที่อัปเดตในปี สองพันยี่สิบห้า นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม